เกี่ยวอะไรกันนะ
เปล่า
เอามัน
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs>
ฉันมีอะไรให้เล่าให้เธอฟัง
เอ๊ะ เอ้ย
ฉันมีอีกหนึ่งนาทีที่จะต้องบอกแก
อืม เอออะไรต่อ
นายต้องรีบไปสตาร์ทเครื่องบางอย่าง โอ้ถ้านายจะฆ่าฉัน ฉันต้องการให้เจ้าช่วย
เออ
ครับ
ไปได้ดีตรงตัวดี
อย่าเพิ่งยิงด้วย เดี๋ยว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 กูกดรหัสนี้ให้ กูมีพอทับ
ไม่เบาจัง
ให้ไปเอารถคันสีขาวใช่ปะ
กูร็อก
ใช่ใช่มันให้เอารถคันสีขาวพี่
ไอ้บอลปะ ขึ้นมา
อ๋ออ๋อหีบแดงหีบแดง
เออเออไอ้เจ้ามึงขับบอกก่อนระเบิด เอา
เร็ว
เอ้า
เอ้าอะไรวะนะ
ไอ้บอไอ้บอมันปาระเบิดใส่โอ้โห
เอา
ไอ้ที่คนส้นตีน
ไปไปเหี้ย กูบอกให้กูไม่โดดลงรถอีกรอบกู
ชน
นิดเดียว
เอ้าเหี้ย
เออเล่นไปด้วย
ไม่ใช่ลงไปข้างล่างบริษัทที่จะยิงแม่งเอาไว้เหี้ย
กูอินเว้ยบอกไปดิบอกตะโกนบอกดิกูอินเว้ย
คน
เออกูอินเว้ยกูร็อก
เออ เอ้ยระเบิด
<laughs> ไอ้มันทำไมไม่ระเบิดวะเออระเบิดละ กูร็อก
ทำไมอันนี้รถใครอะพี่ทำไมเบาจัง
ให้ไปเอารถคันสีขาวใช่ปะ
กูร็อก
ใช่ใช่มันให้เอารถคันสีขาวพี่
ไอ้บอลปะ ขึ้นมา
อ๋ออ๋อหีบแดงหีบแดง
เออเออไอ้เจ้ามึงขับบอกก่อนระเบิด เอา
เร็ว
เอ้า
เอ้าอะไรวะนะ
ไอ้บอไอ้บอมันปาระเบิดใส่โอ้โห
เอา
ไอ้ที่คนส้นตีนจริงๆเลยเว้ย
กดเพจอัพนะพี่กดเพจอัพ
อืม
ไม่รู้อ่ะ
เออสะเทือนน้ำสะเทือนบก
ใช่พี่ลง
เดฟมันขี่ลงน้ำได้เลยเหรอ
ใช่พี่ขี่ลงน้ำแล้วกด
จริงเหรอ
E กดกดเพจค้าง
เออ
เอ้าใช่
เออ เออเอ็มนี่ดาว
เฮ้ย เออมันแรงได้แรงได้
สวยไหม สวยอ่ะ
ยิงใส่เรือดำน้ำเลยใช่ไหม
สวยอ่ะ
เออ
เอาอย่าปาระเบิดทำไม
โดน ข้างล่างพี่พี่ต้องลงไปข้างล่าง
เฮ้ย
เออเจอละ
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วเฮ้ยเราเจออันนี้เรือดำน้ำ
เรือดำน้ำเฮ้ยของใครวะมาจอดอยู่ตรงเนี้ย
ไอ้ที่กูรู้แล้วของใครสัส
ของใคร
สเตลด้วยค่าครับ
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
ไม่อะกูเล่นมีดไงอู้
ฆ่าเลยฆ่าเลยพี่
ค่าเลยค่าเลย
อู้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 
จับจับจับถอยเดี๋ยวกูจัดการเอง
เออโอเคเพื่อน
เคลียร์เคลียร์เคลียร์
โคตรแม่น
ไอ้เชี่ยกูเปลี่ยนไม่ทันเลยสัตว์กูยิงไม่โดนสักทีเลยเชี่ย
จับ สุดยอด
ด้านหลัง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 กูหันหลังให้แล้ว
ไหนวะมองไม่เห็น
ใช้จีสาม
อีกไหม
เอาว่าว เอาว่าว อืม
สวย
เด็บ
อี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 คันอีคันอีคันอีคัน
มองไม่เห็นมองไม่เห็น
ไปเลยไปเลยไปเลย
สวย เฮ้ย
ไปยิงมัน
อี
จับยิงระวังเลยเดี๋ยวจับ
สวย ด้านล่างด้านล่างด้านล่างเห็นปะ หันได้ไหม
มึงถือระเบิดทำไมเนี่ยตายหามึง
เฮ้ย เอ้ยเดี๋ยว
อะไรของมึงเนี่ย
สวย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 
แล้วก็เรือดำน้ำตกจมนะ
ไอ้กูหมุนมานี่ อ๋อโอเคโอเคเอาไปดิเอาไปดิ
อุ้ย
ตายได้อีกครั้งเดียวนะพี่
เอาจับ จับไปอะไร
ตายได้อีกครั้งเดียวนะพี่ สวย
เออ
สวย
เฮ้ยมุมมองนี้เล่นไม่หนักเลยวะ
จริงๆ
ขวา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 ไปเลยไปเลยไปเลย
เฮ้ย
มึงใช้ตัววีอะไรเพื่อน
เอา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 
ไม่กูเอ้ยเฮียมันเบลอร์ว่ะกูไม่ได้ตั้งอันนี้ไว้โอ้ยเฮีย
สวย ไอ้เหี้ยอาปาเช่มาอาปาเช่มา ไอ้เหี้ยอาปาเช่มา
เอาไป
อืม
เออเด็ดเด็ด
กูไม่รู้อ่ะ กูกำลังพยายามหาอยู่ อ๋อ
ไอ้เฮียเมาเรือ
อ๋อไอ้ใช่มีข้างล่างอยู่วะ
อ๋อนี่อยู่ข้างล่างนี่ไอ้สัตว์
เออ
มันมีคน เดี๋ยว
ข้างบนเหรอ ไม่ใช่ข้างล่าง
มันให้ยิงเหรอวะ ไอ้บอเนี่ย
อะไร
มันให้ยิงเหรอ
เอา มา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 ไปสีเหลืองห้ามมาช่วยหรือเปล่าเนี่ย go to control room ไปที่ห้องควบคุม
มีเน็ตใจเย็น
จ๊อบ
โอเค
ไปห้องควบคุม จ๊อบมีคนยิง
ใช่เหรอ
อืมอยู่จากไกล
เฮ้ยไอ้บอมึงอย่าวิ่งตัดกระสุนดี
เดี๋ยวเดี๋ยวกูเองเดี๋ยวเดี๋ยวกูเองเดี๋ยวกูเองเดี๋ยวกูเอง เดี๋ยวทางนี้ฉันเอง
เดี๋ยวก็ตายละ
แอมนี่ดาว
อื ม
อะไรอะไรของมัน
แล้วให้มันให้ไปไหนต่อ
ห้องควบคุมห้องควบคุมมันบอกว่า
แดงๆอ่ะ
go to in the control room ไปห้องควบคุม ห้องควบคุมที่เราเคยผ่านมา
อี
ไปกันไปอีก Enemy down ตรงเนี้ย ให้ทำอะไร เฮ้ยกดลูกศรขึ้น
ให้กดอะไร กดดูดิ
อ้าวไม่ให้ทำอะไร
กดดิ
กูไม่รู้
เอ้าก็ไปยืนตรงนั้นแล้ว
อ๋อ control camera อ๋อ snap camera to the camera คืออะไร ถ่ายรูปเหรอ
อ่านดิ
กูลองเปิดกล้องอยู่
ไม่มึงถ่ายตรงนี้ เนี่ยถ่ายตรง เรดาร์เนี่ย
เออกำลังถ่ายอยู่ มึงมึงขำกูทำไม
<laughs>
ถ่ายแล้วถ่ายแล้วอ่ะเรียบร้อย เอ
เออเอ่อ
อ plug plug เอ่อ off for it to console มันบอกว่าให้ไปเล่นคอนโซล PlayStation โฟร์
เกี่ยวอะไรกันวะ
ว้าว
เอามัน
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs>
ฉันมีอะไรให้เล่าให้เธอฟัง
เออ เออ
ฉันมีอีกหนึ่งนาทีที่จะต้องบอกแก
อืม เอออะไรต่อ
นายต้องรีบไปสตาร์ทเครื่องบางอย่าง โอ้ถ้านายจะฆ่าฉัน ฉันต้องการให้เจ้าช่วย
เออ
ครับ
ไปได้ดีตรงตัวดี
อย่าเพิ่งยิงนะเว้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs>
เดี๋ยวกูกดรหัสนี้ให้ กูมีพอทับ อ้าวอ๋อปิดแจ้งเตือน เนื้อเรื่องเนื้อเรื่อง
กูมีพรีเมียมก็
<laughs> กูสมัครพรีเมียมทุกวัน
<laughs>
แล้วกูดูในเว็บพอร์นฮับทุกวัน
เอ้ยไอ้บ้า
มันจะแปลกอะไรเลยที่เราจะดูฟรี เฮ้ยฉันมีระดับพรีเมียม ดูยัน โฟร์ เค Yes very joy
ยิงจนได้เงาอะ
อย่างกับจอห์นวิกเนี่ย จะบอกว่า เรือดำน้ำลำเนี่ยเทคโนโลยีมันเด็ดมาก บอกท่านผู้นำได้ซื้อเอาไว้
แต่มันกำลังเถียงอะไรบางอย่างนะกูว่านะเฮ้ยรีบออกจากที่นี่ก่อนที่เรือดำน้ำมันจะระเบิด
เออ
เฮ้ยเฮ้ยเราจะดำน้ำไปจ๊อบเออ
เอ้ยแจม
เฮ้ยเราจะดำน้ำแล้วเพื่อน
กูว่ายน้ำไม่เป็นวะ
เออเขาให้ดำน้ำเขาไม่ได้ให้ว่ายน้ำ
เอาล่ะ
เออไปทางไหนวะ
ไปไหนวะ
กูไม่รู้อะ
ไปหาใครวะเดฟไปหารถเหรอ
เด็บเด็บ ไปทางไหนเนี่ย พี่ตอนนี้พี่ดำน้ำแล้วน้อง เฮ้ยเรือดำน้ำไปอะไรเฮ้ยไอ้จ๊อบ
เฮ้ยเครื่องบินอะ
เฮ้ย เฮ้ยเรือดำน้ำไปอะไรมึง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 หนีก่อน เฮ้ยเรือดำน้ำระเบิดจริงด้วยไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยกูกูเดาถูก
เออ นะ
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
เรือดำน้ำจะระเบิดเหรอ
เออมึงไม่เห็นนี่มันตุ้มตามเนี่ยไอ้แล้วมันบินขึ้นงูยังไงเนี่ย
กดชิป
เออไอ้เหี้ยเรือดำน้ำจมว่ะไอ้เหี้ย
ไหน
ยังไงมึงไม่เห็นนี่มันตุ้มตามแล้วมันก็จม
เออว่ะ ทำไง
มันจมทำไมวะมันจมแล้วอ่ะ
มันเรือดำน้ำใครอ่ะ
เอาเอามาดิ
เอามึงยังถามอีกเหรอไอ้เหี้ยตู่ไง
เอ้ย
เฮ้ย
พี่พี่พี่ว่ายน้ำ
บ้า
อ๋อไปไป
ว่ายน้ำว่ายน้ำมาไอ้นี่นะพี่
หืม
เดฟ
เดี๋ยวผมไปรับเดี๋ยวผมไปรับ
ภารกิจเสร็จสิ้นแล้วน้อง
ขึ้นมาพี่ขึ้นมาขึ้นมา
ขึ้นได้เหรอ
เจ๊ดอย่างกับหนังสายลับ
เออ ก็เท่เลย เฮ้ยเราภารกิจ
เอ้ยอย่าเบียดดิ
เราภารกิจเสร็จสิ้นแล้วว่ะเพื่อนเราต้องฉลองแล้วว่ะ
เฮ้ยกินเหล้าขาว
เครื่องบินจมแล้ว
กดเอ็มแล้วก็ไปไหนวะ
แทนที่เครื่องบินจะขับมาใกล้ๆหน่อยแม่งก็ไปอยู่ตรงนั้น
เออไอ้เหี้ยแม่งลำบากกำลังแขนกูแท้
<laughs> เฮ้ยไม่เป็นไร เครื่องบินขับยากเว้ย
ๆมันจะขึ้นยังไงอะประเด็น
น้องส่งเชือกมาน้อง
มันทำไงวะพี่ เฮ้ยกูไปไหนเนี่ย
ขึ้นได้ยังเนี่ย
อะไร
นั่งด้วย
เออ
ไป แอมนิดดาวแอมนิดดาว แอมนิดดาว
อะไรน้องชาย
มาทำอะไรเนี่ย